ครับวันนี้ก็จะมาทำการ แว็ก นะครับทำสุญญากาศนะแว็กน้ำยาแอร์นะครับก็จะมี หลักๆอยู่นะครับมีอยู่สาม สามเส้นนะครับนะอันนี้เรียกว่า manifold gauge สีน้ำเงินนะครับด้าน low สีแดงด้าน high แล้วก็ สีเหลืองนะครับบริการหรือว่า service นะด้าน high ตรงนี้นะครับ นะ มันก็จะมีฝานะครับ นะฝาติดไว้เป็นตัว H นะครับ high แล้วก็ตัวนี้นะครับ low นะแล้วก็บริการก็มาเข้าเครื่องทำสุญญากาศหรือว่า vacuum ครับตัวนี้ อยู่ในระดับที่เป็น ศูนย์นะครับคือบรรยากาศที่นี้เราทำให้เป็นสุญญากาศก็ยังต่ำกว่าศูนย์ครับวิธีการก็คือเปิดเครื่อง เปิดวาล์ว นะครับนะครับ มันก็จะต่ำกว่าศูนย์นะครับ ลงไป นะสมมุตินะครับสมมุติว่าเราแวกไปประมาณห้านาที นะก็ปิดไว้ นะครับปิดเครื่อง ถ้ามันรั่วนะครับ เกจตัวนี้ มันจะไม่อยู่จุดเดิมนะครับ นะก็ดูประมาณถ้ารั่วอย่างแรงก็ประมาณ แป๊บเดียวก็ตีขึ้นเลยครับแต่ถ้าเราดูแล้วห้านาที มันไม่รั่วนะครับ ก็ทำการแวกต่อนะครับวิธีการก็มีเท่านี้นะครับฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้